Do you think you're qualified to take on this position?
I shine under pressure.
สวัสดีเพื่อนๆ แฟนๆ สาวกภาษาอังกฤษทุกคนอีกครั้งนะคะคลิปในวันนี้เนี่ยนาตาชาขอหยิบประโยคเด็ดจากภาพยนตร์กึ่งแอนิเมชันเรื่องเดิมจากคลิปที่แล้วเนี่ยค่ะ Tom and Jerry นะ ซึ่งจาก trailer ที่นาตาชาดูผ่านตามาเนี่ยนะคะ คือคิดว่าตัวเองชอบประโยคนี้เป็นพิเศษค่ะ
Do you think you're qualified to take on this position?
I shine under pressure.
Do you think you're qualified to take on this position?
I shine under pressure.
I shine under pressure. I shine under pressure นะ ฉันเปล่งประกายภายใต้แรงกดดันนะคะ สาเหตุที่เธอตอบแบบนี้นะคะ ก็เพราะว่าเจ้านายของเธอนะ เธอถามมาว่า
Do you think you're qualified to take on this position?
Do you think you're qualified to take on this position? เธอแน่ใจหรือว่าตัวเองมีคุณสมบัติที่จะรับตำแหน่งนี้นะคะเธอก็เลยตอบไปแบบมั่นใจค่ะว่า I shine under pressure เรามาดูกันค่ะว่าประโยคนี้เนี่ยนะมันเด็ดยังไงนะคะ ตรงนี้ค่ะ การที่เราพูดว่า shine under pressure นะคะมันหมายถึงว่าคนเราก็เหมือนเพชรนะคะถ้าเราได้รับแรงกดดันในระดับที่เหมาะสม มันจะช่วยให้เราดึงศักยภาพของตัวเองออกมาได้เต็มที่นะคะเหมือนกันกับเพชรค่ะ เพราะว่าเพชรเนี่ยได้รับแรงกดดันเกิดการทับถมกันมาเป็นเวลายาวนานใต้พื้นพิภพเนี่ยก็เลยทำให้เพชรทั้งแกร่ง แถมยังเฉิดฉายส่องประกายระยิบระยับมีเสน่ห์มีคุณค่าแล้วก็มีคุณภาพนะคะนั่นหมายถึงว่าตอนนี้ค่ะ ถ้าหากว่าคุณเจอแรงกดดันในชีวิต ในที่ทำงานในครอบครัว ก็ขอให้คุณมั่นใจได้เลยค่ะว่า คุณกำลังเข้าสู่กระบวนการเดียวกันกับเพชรเนี่ยถ้าไม่มีแรงกดดัน ไม่มีปัญหาใด ๆ ในชีวิตเข้ามาท้าทายคุณเลยนะ คุณจะไม่แกร่งไม่เก่ง แล้วก็ไม่สามารถดึงศักยภาพเจ๋งๆ ออกมาใช้ได้เลยเนี่ยเพราะฉะนั้นนะ ไม่ว่าตอนนี้คุณจะเจอกับปัญหาอะไรอยู่นะคะ ขอให้นึกเสมอค่ะว่า นี่ไม่ใช่ปัญหา แต่นี่คือเรื่องท้าทายที่จะช่วยให้เราเก่งขึ้น แล้วก็แกร่งขึ้น I shine under pressure ฉันเปล่งประกายภายใต้แรงกดดันนี่ฮะเอาประโยคนี้ไปพูดกับตัวเองได้ทุกวันเลยเนี่ยฮะเอาไปพูดกับใครก็ได้ เวลาเจอปัญหาถ้าคุณพูดประโยคนี้คุณจะไม่มองปัญหาในมุมเดิมๆอีกนะคะแต่คุณจะรู้สึกขอบคุณที่ปัญหาเข้ามาท้าทายชีวิต และเมื่อคุณผ่านปัญหานั้นไปได้ คุณจะเก่งแล้วก็แกร่งเหมือนเพชรค่ะ